สู้สุดใจล่าสุด เอฟ ซี แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกันรัวๆสำหรับเงาะน้อยชาแนลเป็นจังไดมาจังไดให้คำผานอาแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพ่อใหญ่คำผานคนโกสุริโยบานทามีแตะโกไปหน้ามีแววว่าสิโกไปอีก
โอ้ยอ่อนซ้อนความโกให้คำผาน
แม่น
ล่าสุดเกิดอะไรขึ้น เอฟ ซี แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกันรัวๆสำหรับเงาะน้อยชาแนลเรียกว่าสู้สุดใจบอกลูกพ่ออย่าท้อเด้อพ่อใหญ่คำผาน
ห่วย
อ้าวสืบเนื่องมาจากวันนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับเงาะน้อยเพิ่นบ่ได้ไปทำการแสดงขออ่าแม่ทัพดอกเหมยขอคุณแม่นี่ละ
อืม
หยุดหนึ่งวันแม่นบ่
อืม
ไปหาพ่ออืมกลับมาบ้านมาซองเพื่อที่สิมาสร้างบ้านซอยคุณพ่อของเพิ่น
อืม ฟังบ่ผิดแม่นบ่
ฟังบ่ผิดว่าจังใด
สร้างบ้าน
สร้างบ้าน
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
โอ้ย ได้สร้างทางใดน้อมาซอยเนาะ
อืมทางเงาะทางเงาะน้อยบ่ไปก็คือคุณพ่อของเพิ่นน่าสิเฮ็ดอยู่คนเดียวจังซี่แหมกับคุณแม่มื้อนี้วันหยุดพอดีว่าซั่นเถาะเงาะน้อยก็เลยตีรถจากภูเวียงขอนแก่นนี่ล่ะมื้อคืนเพิ่นทำการแสดงอยู่ที่ภูเวียงขอนแก่นพี่น้องกลับบ้านกลับซองไปซอยพ่อซอยแม่สู้สุดใจถึงแม้ว่าจะไม่ได้นอนก็บ่เป็นหยังเจ้าของบ่ได้นอนบ่เป็นหยังแต่ว่าเพื่อพ่อกับแม่สิได้มีหม้องอ่าพักพิงว่าซั่นเถาะ
อืม อืม เดี๋ยว ๆๆเพิ่นบ่ได้จ้างช่างมาซอยบ่
แนวใดอีกล่ะ บ่น่าสิจ้างเด้พ่อใหญ่ผานพอเห็นอีพ่อเลาเฮ็ดอยู่ผู้เดียวแหม
อืม อืม
น่าสิเป็นช่างอยู่แล้วจั่งซี้บ่พื้นฐานช่างอยู่แล้วจั่งซี้แหม
พื้นฐานบ่ อืมดี คือแม่นอั่นเพิ่นไปละ อั่น อั่นว่าเฮ็ดงานเฮ็ดงานคือแม่นไปรับจ้างอันนี้พู้นเนาะเป็นช่างก่อสร้างนี่บ่เนาะ
อืม อืม
อืม
อ้าวแต่ว่าจั่งซี้ล่ะคนบ้านเราเพิ่นก็ส่วนมากเพิ่นก็สิเฮ็ดได้อยู่แล้ว
อืม
ก่ออิฐหินปูนทรายจั่งซี้แหมแม่นบ่ล่ะฉาบ
โอ้ภูมิใจคักเดะเนาะ
ภูมิใจแนวใด
เอ้า บ้านมันสิมีจักหลังที่เจ้าของบ้านเฮ็ดเอาเอง
แม่นบ่
เออ
อืมเออน่าคิด
แม่น อ่าส่วนใหญ่นี่เบิดบ้านเบิดเมืองนี่
แม่นบ่
หาผู้ที่เฮ็ดเอาเองนี่น้อยเดะ
อืมอ้าว
เออมีแต่จ้างเนาะ
เป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเห็นข่าวเห็นข่าวเห็นความเคลื่อนไหวอยู่ดอกสำหรับเงาะน้อยชาแนล
อืม
สองสามมื้อที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์เรื่อยๆมาเคลื่อนไหวอยู่บ่เซาดอกแม่นบ่เกี่ยวกับประเด็นของบ้านนี่ล่ะก็ส่งกำลังใจกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
อืม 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 อืม
มื้อสองมื้อที่ผ่านมานี่เงาะน้อยเพิ่นออกมาโพสต์อยู่ได้ไผผาน
ว่า
อ่าอยู่มาเป็นปีบ่เคยไล่พ่อแม่ผมเพิ่นว่า
อืม
ค่าค่าเช่าก็จ่ายทุกเดือนบางเดือนจ่ายช้าก็บ่เคยมีปัญหาแต่ก็จ่ายครบมาตลอดสัญญาเช่าก็ไม่มีพอผมซื้อที่ทำบ้านให้พ่อแม่กลับรีบไล่ออกและให้ขนของออกภายในหนึ่งอาทิตย์
อืม อืม อืม
ทั้งที่เรายังไม่ได้แจ้งออกและยังบอกว่าแจ้งผู้ใหญ่บ้านไว้แล้วอันนี้เราก็บ่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเอ่อเป็นจังใดมาจังใดแต่อันนี้คือความเคลื่อนไหวของเงาะน้อยว่าซั่นเถาะ
เออเป็นจั่งใดมาจั่งใด อ่า ในมุมของน้อง
อ่าในมุมของน้อง
อืม
อ่าแล้วก็อีกโพสต์หนึ่งขอบคุณที่เคยให้พ่อแม่ผมเช่าพักพิงครับเสียใจครับที่บ่ได้อยู่ซอยในมือที่พ่อแม่ต้องการความซอยเหลือ
อืม
เพิ่นบ่ให้อยู่กลับไปอยู่บ้านเฮาครับสร้างใกล้เสร็จแล้วครับบ้านหลังน้อยเป็นบ้านสวน เป็นบ้านสวนน่าสิเป็นที่ดินตรงที่เงาะน้อยเพิ่นซื้อไว้แม่นบ่พยาผาน
อืม
ซื้อไว้แล้วก็นี่ล่ะเพิ่นว่าสิปลูกเป็นบ้านสวนก่อนอ่าหลังจากนี้ปีสองปีสิขยับขยายอีหยังมีเงินมีคำก็จังว่ากันอีกรอบหนึ่งแม่นบ่บาดที่นี่ก็ได้ได้อยู่ก่อนกำหนดสิพยาผาน
อืม อืมอ๋อ อืม แม่น
ได้อยู่ก่อนกำหนดอ้าวก็ส่งกำลังใจกันไปสำหรับเงาะน้อยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ อ้าว ก็นี่แหละพี่น้องก่อนหน้านี้อ่าครอบครัวของน้องเงาะนี่ล่ะอ่าก็เช่าบ้านอยู่
อืม
เออเช่าบ้านมาแต่ใดเท่าใดนั่นล่ะแต่โดนแล้วล่ะอ่าบัดที่นี่อ่าพ่ออ่าน้องสิว่าจั่งใดล่ะไปเป็นอินฟูซะเนาะอ่าไปเฮ็ดงานกับแม่ทัพดอกเหมยซึ่งกระแสเพิ่นมาแฮง
อืม ค่ะ อืม
งานการเข้ามาหลายแฮงเงาะน้อยก็พอได้รับอานิสงส์ส่วนนี้ไปนำ
อืม
ก็คืออ่าอัดคลิปอันใดลงไปพี่น้องก็ให้การ support เข้าไปเบิ่งหลายจนถือว่าเป็นรายได้หลักซะไปตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
<coughs> ก็เลยมีเงินได้มาซื้อที่ซื้อทางอ่าสร้างบ้าน
อืม
เตรียมสร้างบ้านเป็นของเจ้าของแล้วตอนนี้ก็นี่แหละกำลังสร้างอยู่พี่น้อง
อ่ะ
โอ้เก่งเก่ง
ส่งกำลังใจสำหรับเงาะน้อยนำเนาะพี่น้องเนาะนี่ละถือว่าเป็นอ่าสุดยอดแล้วสำหรับความเป็นลูกแม่นบ่ความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่จังซี่แม่
อืม อืม อืม
บ่ถิ่มพ่อบ่ถิ่มแม่ได้เงินได้คำมาแล้วก็นี่ล่ะอันใดที่พ่อแม่สิสำบายไปหน้าก็ฟ้าวหาฟ้าวเฮ็ดให้
อืม อืม
แม่นบ่ล่ะพอพ่อแม่เพิ่นก็นับมือเฒ่าไปเรื่อยๆเด้แม่นบ่
เด็กน้อยอายุแค่สิบกว่าปีอืมมามามาถึงขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งโดยความอดทนสมกับเป็นลูกคนอีสานอีหลีพี่น้องภูมิต้านทานดี
ค่ะ อืม
อ่าคือว่าเคยลำบากมา
อืม
พอเจออุปสรรคอันใดแน่กะมันก็ต้องผ่านไปได้เพราะว่าเฮามีภูมิคุ้มกันแล้วเบิ่งทรงเราก็เฮ็ดเป็นเด้อ
อืม อืม
<coughs> ก่ออิฐก่อปูนนี่แม่นเนาะ
อืม เอาแล้วเฮ็ดเป็นหลายแนวนี่ล่ะลูกคนอีสานบ้านเฮาแม่นบ่ซอยพ่อซอยแม่ก็เอ่ออิฐเฮ็ดเฮ็ดถือปูนก่ออิฐก่อปูนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อ้าว อืม ถือปูน อืม อ้าวนี่ล่ะมันจังภูมิใจเออเฮ็ดได้คือเก่านั่นล่ะแต่ตะนกก็ยังบ่ได้จ้างสร้างดอก
อืม อืม
อืมนกก็ยังเฮ็ดทางเอง
อืม
แม่นบ่ครับอ่ะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับงอน้อยช่วงนี้ก็บ่ใครได้เว้าได้จานำอ่าเล่าบ่ได้ดอกพ่อใหญ่พันก็ยากยากอืมเราโทรมาข่อยก็บ่อยู่แอดมินน้อยรับพลังเทียก็ได้อืมก็ช่วงนี้งานเราก็หลายคือกันเนาะแต่ว่าข่อยมักเบิดกูหม่องอยู่เด้เงาะ
อืม แนวใด
ข่อยสร้างแนวเดียวดอก
สร้างหยังล่ะ
สร้างทรงผมหน่อย
สร้างทรงผม
บ่บ่บ่แม่นว่าเคียงเด้
อ่อนซ้อน แนวใด
เห็นผมรอบ่ได้แล้วป้าเป็นตาติดไฟดีแต่เป็นตาจวดทนแม่ <laughs> อ้าว
เอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจสำหรับเงาะน้อยชาแนลพี่น้องตอนนี้เฮาสิเห็นความเคลื่อนไหวของน้องคือถ่ายคลิปอันนั้นอันนี้แล้วก็รวมถึงการแสดงด้านหน้าเวทีไปกับแม่ทัพดอกเหมยถือว่าได้รับความเอ็นดูความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่
อืม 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 อืม
น้อยคนพยาคำผาน
อืม
น้อยคนที่สิมีโอกาสแบบเงาะน้อยแม่นบ่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยคืออ่าผู้เป็นพ่อบอสโจเป็นคนสอนแนวทางให้แม่นบ่
อืม อืม
อยู่กับโลกโซเชียลเป็นจังไดเฮ็ดจังไดวิธีการ ตัดต่อคลิปวิธีการหลายสิ่งหลายอย่าง
อืม
บาดที่นี่กะเจ้าของก็มาต่อยอดเอาแล้วก็บวกกับที่ว่าได้รับความเอ็นดูจากแม่ทัพดอกเมยนี่ล่ะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วแม่นบ่น้อยคนอยากมีโอกาสแบบเงาะน้อยแต่ว่าก็บ่แม่นทุกคนที่สิได้รับโอกาสแบบนี้
อืม อืม เวลา
แม่นบ่
วาสนา
ค่ะ
อ่าดวงชะตาเป็นตัวจัดสรร
อืม
อืมผู้อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดพอตาย
อืม
เออก็เฮ็ดบ่ได้ผู้สิว่าจั่งใดล่ะเออผู้ผู้สิได้ก็ได้ง่ายๆ
อืม อืม
เออเอาว่าไปมื้อใดมื้อหนึ่งข้อยสิไปขอสมัครคือกันน่ะ
สมัครหยัง
สมัครงาน
สมัครงานไส
นำแม่ทัพแหล้วเนาะ
น้องแม่ทัพแม่ทัพดอกเมย
แม่น
ไปเฮ็ดหยังล่ะพ่อใหญ่ผาน
ร้องเพลงคือบ่
โอ้ยบ่คือ
บ่คือบ่
บริการเพิ่นก็มีแล้วจังซี่นะ
อืม
เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปถือว่าเป็นลูกกตัญญูสำหรับเงาะน้อยความเคลื่อนไหวของน้องวันนี้หนึ่งวันหยุดที่อ่าหยุดหนึ่งวันก็มีค่ามากครับเพิ่นว่า
อืม อืม อืม
กับป่านกับซองมาซอยพ่อซอยแม่
อืม
แบ่งเบาอันใดที่เจ้าของสิพ่อแบ่งเบาได้ว่าซั่นเถาะนี่ล่ะลูกที่ดีเห็นพ่อแม่ลำบากนี่คือว่ากินบ่ได้นอนบ่หลับเด้พญาผานแม่นบ่
อืม อืม ครับอ่าสู้ไปเงาะเอ้ยเออคันว่าเจ้าของเฮ็ดดีแล้วเออไผสิซังก็ตามสร้างอืมคันเฮาเฮ็ดดีแล้วไผบ่ญ้องก็สร้างเขา
อืมเอา อืม
อืมเฮาฮู้อยู่อ้าวโอเคสำหรับมื้อนี้ก็เอ่อที่จากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยอืมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ